มีแต่คนสวยๆ
กาฬสินธิ์
แม่ทางห้วยผึ้งกาฬสินธิ์ชุดสวยมากเลยค่ะ
อำเภออะไรนะครับ
อำเภอห้วยผึ้ง
ห้วยผึ้ง
ห้วยผึ้ง
จะมาลำบอกคะ
ไม่ได้มาลำแต่ว่าอะไรพระธาตุ
มีกล่องมีกระเป๋าคนเหมือนกันเลยน่ารักมากเลยนะคะกระยัง
อะไรฮะ
กระยังกระยังบ่สวยจังเลยนะคะ
กระยังค่ะ
เท่มากเลยสวยด้วยนะคะ ชุดก็เหมือนกันนะคะ
กระยังหวายด้วยนะคะชุดผู้ไทยนะคะนี่
ชุดผู้ไทยห้วยผึ้ง
ค่ะชุดผู้ไทยนะคะ
FC มาเยี่ยมเฉยๆนะคะ
ทางนี้คนนึง
สวยงาม
ชิดๆเลยค่ะ
กาฬสินธิ์
ห้วยผึ้งกาฬสินธิ์
เลยนาคูไปก็เป็นห้วยผึ้งเนี่ย
อยู่ไม่ไกลนะ
เตรียมตัวเนาะ
สวยจังเลยค่ะ
สาวผู้ไทย
สวยไหมสาวผู้ไทยสวยไหม
สวยค่ะ สวยมากเลยผิวพรรณดีนะคะ
นี่ค่ะ
แต่งตัวสวยนะคะ
จุดเด่นก็คือกระหยังนี่แหละค่ะ สาวผู้ไทย
กระยัง
ใช้กระยังค่ะกระพายกระหยังนี่แหละค่ะคือจุดเด่นของสาวผู้ไทยนะคะ
ลากไปให้ไปหน้า
อ๋อ
ค่ะแมนค่ะ
อ๋อ
อย่างไม่ใช่ตะกร้านะครับ
จ้า
กระยัง
กระยังครับ
กระยังค่ะ
คันว่าแย่ไข่มดแดงก็เอากระยังนี่แหละจ้าไข่มดแดง
กระยัง
ดูในรูปนึกว่าอายุเยอะเนาะนี่ยังอายุยังน้อยๆอยู่เนาะ
ค่ะ ยังหนุ่มๆ
เห็นตัวจริงนี่ยังหนุ่มน้อยอยู่
เขินลูกเขินไปของลุงพลเท่าเนี่ยเขาก็เป็นไร
เราแก่กว่าเป็น10 ปีอายุเยอะกว่าเป็น10 ปี
เห็นตัวจริง
คุณแม่ก็สวยค่ะ คุณแม่ยังสาวอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
สจโอ้สจท่านสจกาฬสินธุ์เหรอคะ
54
54โอ้
สมัยหน้าให้เป็นสสนะครับ
นี่นะคะท่านสจนะคะที่ไหว้อยู่นะคะเป็น แล้วผ้าลูกบ้านแล้วแต่งตัวงามเนาะ
นายโพธิชายแล้วนายโพธิชายแล้วแต่ละท่านนะพี่เน่แต่ลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ จะไปพระธาตุพนมแต่ว่ามาไหว้ปู่ก่อน
งามลงเลย
ก็พอมันแล้วก็
ลงใน YouTube น่ะของเจี๊ยบกับ
อันนี้โทษนะแม่ อันนี้ผ้าไหมใช่ไหมคะ
ผ้าไหมของแท้ค่ะ
สวัสดีครับ
เราเดินทาง
หมื่นกว่าบาท
กาฬสินธุ์ผ้าไหม
11,000
ชุดนี้เหรอทั้งชุดอ่ะ
ผ้าไหม
ทั้งชุดเป็นหมื่นนะคะ
เป็นแพรว่าค่ะ
เป็นเอกลักษณ์ของกาฬสินธุ์เลยใช่ไหมครับ
ผืนหนึ่งก็ราคา
เอกลักษณ์เลยนะครับ
ตอนนี้คนกาฬสินธิ์ก็จะกลับมาใส่ผ้าถุงแล้วตอนนี้จะใส่ผ้าถุงแล้วคนกาฬสินธิ์จะไม่ค่อยใส่กางเกง
อันนี้ก็ไม่ใช่ราคาถูกนะปานี่ขนาดนี้นะไม่ใช่ราคา
ลุงไปเอาผ้าไหมมาให้อีกแล้วครับ
ไปแล้วเป็นพันค่ะ
ใบเป็นพัน
เลยนะครับลุงพลก็มีของที่
โอ้ โอ้ยคุณครู
ด้วยนะครับ
อุ้ยลุงพลแจกผ้าไหมนะคะ
ผ้าไหมครับ
แจกผ้าคลุมไหมนะคะผ้าคลุมไหล่
ผมได้มาแล้วนะครับ
สบายไหม สีเดียวกันกับเสื้อเข้ากันกับเสื้อเลยนะคะ กับชุดเลยนะคะ
เรามาแบบ
พอดีเห็นก็เลยอยาก
ปกติก็จะไม่ผ่านทางนี้นะวันนี้นะมันเป็นคนนะมันจะไปทางมุกดาหารวันนี้ไม่รู้อะไรพามาให้มาทางนี้
ครับ
วันนี้วันพระวันดีด้วยค่ะ
ครับแล้วลุงพลก็แต่งก็อยู่บ้านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะคุณแม่สจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยทุกท่านนะคะ
คนบอกว่าดันดันดันอ่ะดันดันทุกคนดันดัน
จะไปวัดพระธาตุพนม
ก็ฝาก
จะไหว้พระธาตุพนมนะคะ
ไปไหว้พระธาตุพนมต่อ
ค่ะ สวยจังเลย
ค่ะ
ค่ะ ได้มาแล้วก็ใส่กระยัง
นะขยังเหรอ
ได้มาแล้วก็ใส่กระยังมาแม่
กระยังเงินกระยังทอง
เป็นภาษาผู้ไทยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ขยังนะ
มันเป็นกระยางมันเป็นแบบอัตลักษณ์ของทางผู้ไทยเนาะ
อัตลักษณ์เอกลักษณ์นะครับ
ถ้าไปเที่ยวบ้านคำบงเด้อจะมีหลายๆอย่าง
บ้าน
เพราะว่าเราจะมีเป็นกลุ่มสตรีแม่บ้านคำบง
คำบง
ค่ะ อยู่หมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่งตำบลอะไรครับ
บ้านคำบงตำบลคำบง
ครับผม
อำเภอห้วยพึ่ง
ห้วยพึ่งนะครับ
ค่ะ จากห้วยพึ่งไป6 กิโล เพราะว่าเราจะเป็นกลุ่มทอผ้าปักผ้าค่ะ
เกี่ยวกับผ้าเลยนะครับ
มันจะเป็นเสื้อเย็บด้วยจักรปักด้วยมือค่ะ
ครับผม
สวยจังค่ะ
สวยมากเลยครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ทุกคนค่ะ ขอให้เจริญเจริญนะคะ
ขอบคุณค่ะเช่นเดียวกันค่ะ
เจริญในหน้าที่การงาน
มีโอกาสมาใหม่นะครับ
ขอบคุณค่ะ ว้าว สวยจริง ๆนะคะ ชุดเป็นหมื่นนะคะ พี่น้อง แค่ตะกร้านี่ก็1,000 กว่าบาทแล้วนะคะ ว้าว ว้าวว้าวว้าวคุณแม่เพิ่นจะไปไหว้พระธาตุพนมนะคะสี่ท่านด้วยกันนะคะโอ้ส่วน FC จากกรุงเทพมหานครก็ช้อปปิ้งร้านแม่คำใสนะคะทางโน้นนะคะยังไม่ได้กลับนะคะป้าแตนอาบน้ำลุงพลก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะลุงพลก็จะรอทนายมานะคะ ส่วนป้าแตนก็จะไปซื้อผ้าห่มนะคะ กับหลังบ้านนะคะ คุณนาทีค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามารับชมด้วยกันค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะกดกระดิ่งให้ช่องกกอกสเตชันและช่องหนูนาภาพไปดูด้วยค่ะ รถตู้เกือบ10พุ่นละค่ะลุง